คุณครูทุกท่านครับ การอบรมในวันนี้นะครับ ผมก็พอได้ทราบข่าวว่าคุณครูนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปศึกษานะครับ ในเรื่องของการทำบันทึกข้อตกลงหรือว่า PA ตามหลักเกณฑ์ของว9นะครับ
ต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณครูสุกัญญาอุกิดะค่ะหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลกล่าวรายงานต่อท่านประธาน
สำหรับวันนี้ข้าพเจ้านางสาวสุกัญญาอุคิดะนะคะหัวหน้าของกลุ่มบริหารงานบุคคล
นะครับมีอะไรให้ผมช่วยยินดีนะครับ แล้วก็วันที่ไปเลือกตั้งสหกรณ์หรือยังไงก็เข้าไปปลอก็โทรหาผมได้ทุกเมื่อนะครับ กาแฟปลออร่อยมากนะครับ ยินดีต้อนรับ วันนี้ก็ขออนุญาตปิดการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีส่วนใดที่ ผมพูดจาเร็วไป อาจจะเมื่อคืนอาจจะนอนดึกนิดนึงนะครับพอดีไปลอยกระทง นะครับ เร็วไปก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วย วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ